ไปท่านอนุศักดิ์คงมาลัยครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับกระผมอนุศักดิ์คงมาลัย ขอ สมาชิกวุฒิสภานะครับขออนุญาตแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่อง รายงานการพิจารณาศึกษา เรื่องการส่งเสริมความรู้ทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาได้นำมาเสนอในวันนี้ เท่าที่ได้เห็นในวาระจะมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมและก็เป็นเรื่องของสภาเด็กและเยาวชน ดังนั้นในการอภิปรายในครั้งนี้คงจะเน้นนะครับในเรื่องว่าถ้าเราจะส่งเสริมความรู้ทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นเนี่ย ที่ทางคณะกรรมาธิการได้ศึกษาเอาไว้และมีข้อเสนอแนะในการดำเนินการนะครับใน รายงาน หน้าท้ายๆนะครับที่พูดถึง ประการที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบโดยตรงไม่ว่าจะเป็นสถาบันในระดับประเทศเช่นสถาบันพระปกเกล้า สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกระทรวงศึกษาธิการ สถาบันอุดมศึกษาและหน่วยงานการศึกษาที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับตรงนี้ชัดเจน เชิงของสถาบันต้องทำหน้าที่ในการให้การศึกษาให้ความรู้ และเนื้อหาสาระของการให้ความรู้ให้การศึกษานั้นก็ ผมเชื่อมั่นว่ามีมากมายไม่ใช่น้อยทีเดียวครับใน ช่วงหลายปีที่ผ่านมา ที่มี ทั้งนักวิชาการแล้วก็ผู้ที่ รวบรวมความรู้ความคิดแม้กระทั่งทางด้านของศิลปินหรือผู้ที่เป็น นักเขียนนักคิดนักเขียนก็ตามนะครับ ได้พยายามที่จะตอกย้ำ ในแง่ของความเป็นสถาบันประมุขของสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยที่มีมาอย่างยาวนาน และที่สำคัญก็คือว่า ผมได้ไปเห็นในหนังสือฉบับหนึ่งนะครับในชุดความรู้เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยต้องขออนุญาตท่านประธานนะครับนำมาถือเพื่อนำมาให้ ท่านสมาชิกและท่านคณะกรรมาธิการได้เห็นนั่นก็คือเรื่องของความรู้ที่พูดถึงเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เขียนออกมาในแนวของ คำถามและคำตอบซึ่งจัดทำโดยคณะอนุกรรมาธิการศึกษามาตรการส่งเสริมความเข้าใจ เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในฐานะประมุขของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ซึ่งได้จัดทำเมื่อปี 2557 เป็นต้นมานะครับ เสร็จในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2559 ท่ามกลางกระแสของความผันผวนทางการเมืองของประเทศแล้วก็มีการกล่าวอ้างกันถึงเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองแล้วก็มีการดึงเอาเรื่องของความ รู้สึกนึกคิดที่มีความโต้แย้งในเรื่องของเชิงของสถาบันกษัตริย์นั้นเนี่ยนะครับมาเป็นประเด็นแม้กระทั่ง ณวินาทีปัจจุบันก็ยังมีผู้คนจำนวนหนึ่งที่ได้นำเอาแนวความคิด ที่อาจจะเป็นการศึกษามาจากต่างชาติ ศึกษามาจาก ประเทศอื่นๆในระบอบอื่นๆระบบอื่นๆแต่นำมาปรับเปรียบกับของประเทศไทย แล้วก็นำไปใช้เป็นประเด็นทางการเมืองซึ่งผมถือว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนคนไทยจำเป็นจะต้องได้ วิเคราะห์วิจารณ์พูดจากัน แล้วก็สามารถจะหา คติหาข้อสรุปในเชิงสร้างสรรค์ที่นำไปสู่ความสมัครสมานสมานฉันท์สามัคคี ต้องขอบพระคุณท่านประธานกรรมาธิการที่ได้กรุณานำเอาเพลงนะครับ ที่สามารถทำเอาให้ประชาชนก็เงี่ยหูฟังแล้วก็ติดตามฟังอย่าง ชัดเจนนะครับที่ทำให้ทุกคนได้รู้ว่าประเทศของเรานั้นมีประวัติศาสตร์และความเป็นมาเป็นอย่างไร ซึ่งแม้แต่ในหนังสือฉบับนี้เองก็มีการพูดถึง และการมีการระบุชัดเจนด้วยครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ในโลกยุคปัจจุบันนั้นเนี่ยมี 44 รัฐอธิปไตยในโลก ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแห่งรัฐโดยมี 16 รัฐที่เป็นเครือจักรภพแห่งชาติอะไรทำนองนี้ซึ่งประชาชนอาจจะไม่ค่อยรู้หรืออาจจะรู้ก็เพียงเล็กๆน้อยๆและแถมยังมี ความรู้ที่เกี่ยวกับ ประเทศที่เคยยกเลิกสถาบันพระมหากษัตริย์และนำกลับมาใช้อีกก็มีทำนองนั้นนะครับความรู้เหล่านี้เนี่ยจึงเป็นความรู้ที่จำเป็นที่จะต้องได้รับการเผยแพร่ และเผยแพร่อย่างเดียวจากสถาบันพระปกเกล้าจากสถาบันการศึกษาอาจจะไม่เพียงพอ กระบวนการของการที่ทางคณะกรรมาธิการระบุว่าประการที่2ให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติก็อาจจะเป็นหนทางหนึ่งแน่นอนที่จะทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำหน้าที่ตรงไปตรงมาตามหน้าที่ของทางกฎหมายที่กำหนดไว้ แต่ที่เห็นก็คือว่าประการที่3ครับเรื่องของพรรคการเมืองและภาคส่วนต่างๆทางสังคมที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคประชาสังคมมูลนิธิหรือหน่วยงานอื่นๆที่จะมีบทบาทสำคัญในการที่จะช่วยกันนำเอาไปใช้ในการ วิเคราะห์วิจารณ์และเผยแพร่นะครับให้เกิดความรู้ความเข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ คงหนีไม่พ้นกติกา ที่เรามักจะพูดกันเสมอๆว่าเราจะต้องมีกฎกติกามารยาทขั้นพื้นฐานก่อนซึ่งแน่นอนที่สุดรัฐธรรมนูญ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแค่ฉบับ 2560 ฉบับเดียวที่ระบุไว้ นะครับฉบับอื่นๆก็มีการระบุไว้ว่าหน้าที่ของปวงชนชาวไทย ซึ่งมีอยู่มาตราเดียวของเราก็คือมาตรา 50 แล้วก็ระบุว่าบุคคลมีหน้าที่ในการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แค่คำพูดสั้นๆประโยคสั้นๆเนี่ยต้องสามารถที่จะวิเคราะห์วิจารณ์แล้วนำมาช่วยกันหาหนทางในการที่จะสร้างแนวปฏิบัติว่าเราจะทำอย่างไร กระผมก็จะขออนุญาตนำเสนอในแนวทางตรงนี้เนี่ยครับว่าเพิ่มเติมว่าต้องสร้างแนวทางในการที่จะนำมาสู่การสร้างดิสซิปลินขออภัยครับ หลักการแนวคิดกฎระเบียบที่ตนเองจะยึดถือที่เราจะนำมาใช้ในการยึดถือเป็นส่วนตัวส่วนครอบครัวส่วนของแวดวงวงศาคณาญาติชุมชนแล้วก็สังคมซึ่งมันจะต้องค่อยๆขยายออกไปจากสิ่งที่เราได้เห็นได้ปฏิบัติกันมาอยู่ในชีวิตประจำวันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้คนที่อยู่ในต่างจังหวัดจะมีความยึดถือในเรื่องนี้ค่อนข้างจะเห็นชัด ในประเพณีต่างๆในงาน ราชพิธีนะครับในแต่ละช่วงเดือนนะครับที่มีจะต้องได้รับการนำมาเผยแพร่และมีการกล่าวขวัญถึง ให้มากกว่าการที่จะมีเพียงแค่พิธีการของทางราชการเท่านั้น หน่วยงานที่เป็นภาคประชาชนนะครับกลุ่มประชาชนต่างๆควรจะได้รับการเชื้อเชิญเข้ามามีส่วนร่วมให้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการที่จะ มีความคิดเห็นนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการแสดงออกไม่ใช่เป็นภารกิจของหน่วยราชการเพียงอย่างเดียวดังนั้นในข้อสุดท้ายนะครับที่ทางคณะกรรมาธิการเสนอไว้ที่เรียกว่าเป็นหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานหน่วยสมองหรือเป็น think tank เนี่ยถ้ามองจากข้างบนลงข้างล่างเราก็ใช่แต่ถ้ามองจากข้างล่างขึ้นข้างบนเราจะเห็น think tank อยู่เต็มไปหมดทั่วประเทศนั่นก็คือสภาผู้สูงอายุที่มีอยู่ในชุมชนต่างๆในตำบลต่างๆทั่วประเทศซึ่งผู้คนเหล่านี้เขาจะมีส่วนร่วมมีส่วนช่วยในการที่จะทำให้ เนื้อหาสาระสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเน้นถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นประมุขในการปกครองระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยเราเนี่ยเห็นเป็นหลักเกณฑ์เป็นหลักการที่สำคัญที่จะสามารถช่วยทำให้กลไกนะครับดำเนินไปอย่างมีชีวิตชีวามีปฏิสัมพันธ์ มีการโต้ตอบกันแล้วก็มีการวิเคราะห์วิจารณ์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่าจะประทับใจมากที่สุดสำหรับประชาชนคนไทยในทุกวันนี้ก็คือเรื่องของกิจกรรมที่เป็นเรื่องของจิตอาสาแล้วก็ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ให้กับชุมชนที่เขาอาศัยอยู่ถ้าเริ่มต้นจากตรงนั้นผมเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะดำเนินการไปได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ ตรงตามที่ทางคณะกรรมาธิการได้มุ่งหวังและพวกเรามุ่งหวังทุกคนขอขอบพระคุณครับ